ทีนี้มาดูคู่นี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะคะมีการตอบโต้กันระหว่างคุณกันจอมพลังกับสสไอซ์รัชนกนะคะเนี่ยหลังจากที่สสไอซ์เนี่ยเขาตั้งคำถามค่ะถึงเรื่องเงินบริจาคของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะคะขณะที่ทางคุณกันเนี่ยก็พร้อมที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองก็มีการหอบหลักฐานการเสียภาษีเนี่ยไปเลยคุณผู้ชมคะไปยืนยันนะคะเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหลังจากสสไอรัชนกพรรคประชาชนออกมาคอมเมนต์ของคุณกันจอมพลังเรื่องการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์โดยเธอบอกว่าตอนนี้นายกอนุทินและก็คุณธรรมนัสไม่ได้ยินเสียงพวกเราขอแรงพี่ด้วยช่วยประเทศนี้ทีคุณกันจอมพลังก็มีการแคปคอมเมนต์ของสสไอค่ะบอกว่ายินดีและพร้อมขับเคลื่อนเรื่องนี้พร้อมกับบอกว่าตนเองเคยร่วมงานกับตำรวจและช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องแบบนี้ตลอดเวลาจากนั้นไม่นานคุณกันก็โพสต์อีกว่าตามที่สสไอได้โพสต์ให้ตนช่วยเรื่องสแกมเมอร์ตนรู้สึกตื่นเต้นและน่าจะเป็นครั้งแรกที่สสมาขอให้ตนช่วยแต่ว่าการโพสต์ขอความช่วยเหลือมันดูแปลกๆทำให้กันจอมพลังเริ่มผิดสังเกตและได้ขอสรุปว่าตนเองกำลังโดนแซะโดนปั่นจึงโพสต์ว่าการเมืองนี่สกปรกจริงๆจะเหน็บคนโน้นว่าคนนี้แต่เอาชื่อของตนไปเอี่ยวทำไมอ่ะกันก็ยอมรับว่าไม่เคยคุยกับ นายกนายกอนุทินมาก่อนส่วนพรรคส้มที่เลือกนายกอนุทินเองเนี่ยก็น่าจะติดต่อได้ง่ายกว่าเขาหรือเปล่าส่วนนายธรรมนัสก็มีคนสนิทมากกว่าตนอีกเยอะสสพรรคประชาชนก็ย้ายไปอยู่ก็น่าจะติดต่อกับนายธรรมนัสได้ง่ายกว่าตนได้ซ้ำไปค่ะ
เอาเอาจริงๆนะอันนี้ผมพูดไม่ได้ด้วยความกระแนะกระแหนหรือไม่แซะนะเพราะผมเอาตามความเป็นจริงเลยคือตัวผมติดต่อ เขาไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อท่านนายกยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยคุยกันนะครับ แล้วผมผมคิดว่าถ้าถ้าอยู่ในสภาในพัฒคือคือผมในมุมของประชาชนนะผมคิดว่านักการเมืองอ่ะเขาน่าจะรู้จักกันหรือคุยกันง่ายกว่าผมอ่ะผมเชื่อผมเชื่อว่าถ้านักการเมืองเขาติดต่อกันอ่ะน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่านะซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรเขาถึงฝากให้ถึงผมเป็นคนที่ไป ไปไปสอบถามนะครับ
นะคือคุณกันมองว่าเนี่ยเหมือนโดนโดนปั่นจากสสไอซ์นะครับแล้วก็มองว่าการเมืองสกปรกคุณไอซ์ก็โต้ตอบทันทีเลยนะครับเธอยอมรับว่าการเมืองไทยมันสกปรกจริงๆหากคุณกันจอมพลังไม่เชื่อลองถามร้อยเอกธรรมนัสดูได้เพราะเปลี่ยนมาหลายพรรคอยู่มาหลายรัฐบาลนะนั่งกระทรวงเกษตรมานานแต่เกษตรกรยังลืมตาอ้าปากไม่ได้เลย
อืม อืม
สสไอซ์ยังบอกด้วยนะครับว่าเห็นทั้งคู่สนิทกันก็เลยอยากให้คุณกันจอมพลังช่วยกระทุ้งช่วยส่งเสียงไปทีเพราะถ้าหากรัฐบาลไม่เหมือนกับว่าไปจริงจังในการแก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเหมือนเราไม่ทำอะไรเลยก็เลยถูกตั้งคำถามขึ้นมา นะก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงนะแล้วก็มีการโพสต์ภาพด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาทั้งคู่เหมือนมีความสนิทสนมกันแล้วก็ขอเสียใจด้วยที่ทางคุณกันจอมพลังโดนยกเลิกงานนะทางคุณกันบอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่าโดนพอเป็นกระแสเข้ามาแบบนี้เรื่องการเปิดบัญชีรับเงินบริจาคผมเนี่ยขาดรายได้ไปหกแสนกว่าบาทนะ
เออ
นะเพราะว่าเนี่ยลูกค้ายกเลิกงานคุณไอซ์บอกว่าก็ไม่เป็นไรขอโทษจริงๆก็เลยแปะเลขบัญชีธนาคารให้โอนเงินบริจาคเข้ามาใหม่
ค่ะ เออแล้วก็ อ่า นะคะ ก็บอกว่าเปิดรับใหม่แล้วกันนะคะ
คุณกันจอมพลังยืนยันความบริสุทธิ์นะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็คือปริ้นเอกสารเลยนะครับว่าผมเปิดบัญชีเปิดบัญชีรับบริจาคจริงชื่อของมูลนิธิแต่ตรวจสอบได้หมดครับเพราะว่าทุกอย่างยื่นเอกสารไปยังสรรพากรตลอดเลยและเมื่อช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนะคุณกันจอมพลังก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับระบุด้วยนะครับว่าตั้งแต่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เริ่มก่อตั้งผมทำทุกอย่างตามกฎหมายส่งข้อมูลให้กับสรรพากรตรวจสอบทุกรายการและจ่ายภาษีมีอยู่ในระบบของหน่วยงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ล่าสุดวันนี้นะคะ สสไอก็มีการแชร์โพสต์ของทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ที่มีการโพสต์ผิดหวังพรรคส้มที่เลือกตั้งรอบที่แล้วเลือกพรรคก้าวไกลด้วยความหวังว่าจะช่วยเข้าไปบริหารงานบ้านเมือง สสไอโพสต์ตอบกลับเลยนะคะว่าขอโทษที่ทำให้ทนายไพศาลเสียใจ เชื่อว่ารอบที่แล้วทนายไพศาลเลือกพรรคก้าวไกลเพราะเห็นว่าเรากล้าชนกับต้นตอปัญหาทุกเรื่อง วันนี้พรรคก็ไม่ได้ทำผิดจากเดิม ยังคงเดินหน้าตรวจสอบโดยไม่สนว่าหน้าไหนค่ะ ครั้งนี้ตนออกมาพูดถึงกันจอมพลังเพราะเห็นว่ามีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับร้อยเอกธรรมนัสแต่ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ที่หล่อเลี้ยงประเทศกัมพูชาจะแก้ได้อย่างไร หากเราไม่ถอนรากถอนโคนที่ต้นตอซึ่งคนใกล้ตัวกันจอมพลังกลับถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องอะไรกับตัวการใหญ่ของอาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่าสสไอซ์กล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะที่ผ่านมาถ้าใครมีแนวโน้มสนับสนุนกัมพูชามากกว่าไทยกันจอมพลังจะชี้เป้าจนบุคคลนั้นโดนถล่มยับไม่เหลือชิ้นดีแต่งานนี้กันจอมพลังกลับไม่เคยตั้งคำถามเรื่องคนใกล้ตัวเลยสสไอซ์จึงคิดว่ามันแปลกมากเออแล้วก็ถามทนายไพศาลด้วยนะคะว่าพี่คิดเหมือนกันไหม
อืม
อันนี้เป็นการตอบโต้ผ่านตัวอักษรนะคุณ
ครับ
เออนะแต่ว่าตอบกันไปตอบกันมาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ